สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่หก ตุลาคมนะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะคะ ราคาทองคำที่ Time Frame Daily วันนี้มีลักษณะคล้ายๆเมื่อวานนะคะ แต่ว่าราคาปรับตัวขึ้นสูงมากกว่าเมื่อวานนะ แล้วก็ไอ้ตัว Red Dot เนี่ยเลื่อนขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ แต่ราคาก็ยังอยู่แถวๆแนวรั้วสีแดงอยู่ เทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แต่สัญญาณเทรน ซี ซี ไอ นั้นบ่งชี้ว่า แรงซื้อนั้นก็ยังน้อยอยู่ แล้วก็แรงขายก็ยังน้อยนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของอาการ sideway นะคะ แต่ว่า เหมือนแรงซื้อก็น่าจะมีมากกว่าแรงขายอยู่ แต่ว่ามันน้อยทั้งคู่เลย เป็นอาการของการ sideway ในกรอบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปเช็คที่ Time Frame เอช สี่ นะคะ ที่ Time Frame เอช สี่ เมื่อวานราคายังติดอยู่ในกรอบ กรอบสีเหลืองที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือระหว่าง support ที่ หนึ่งแปดแปดหกจุดเก้าหก กับเมื่อวานมันอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งหก วันนี้มันขยายขึ้นมาเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งแปด นะคะ เพราะว่าเมื่อวานมันมีการดันขึ้นมา test resistance ใหม่นะคะ แล้วขยายขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ทำสัญญาณลักษณะเหมือนเมื่อวานเดะเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคือตอนนี้คือมีสัญญาณกดดันลงแล้ว แล้วก็ มีสัญญาณกึ่งจะเป็น overbought แต่ยังไม่ใช่ ก็คือถ้ามีแรงซื้อเข้ามามันอาจจะดันขึ้นไปอีกก็ได้ แต่ตอนนี้ต้องไปเช็คแรงซื้อแรงขายก่อนนะคะ แต่ถ้าเราเห็นสัญญาณกดดันตัวนี้เกิดขึ้น ส่วนใหญ่เราก็จะมองว่าราคามีโอกาสที่จะย้อนกลับลงไปก่อน หรือว่าย่อตัวกลับลงไปก่อน แต่ต้องไปดูว่ามันจะ มีตัวไหนเข้ามาดันราคาได้หรือเปล่า อย่างแรงขายมีไหมประมาณนี้นะจ๊ะ เทรนที่ เอส สี่ ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ สัญญาณเทรน ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าตอนนี้ทั้งแรงซื้อและแรงขายนั้นไม่มีเลยจ้ะ ก็ดูเป็นลักษณะของอาการ sideway นั่นเองนะคะ แต่มีตัวกดดันข้างบนพยายามจะกดลงอยู่ แต่ว่าแรงขายยังไม่เข้าก็เลยลงไม่ได้ประมาณนี้ แล้วแรงซื้อก็ไม่มาด้วย ก็เลยติดอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวไปเช็คใน Time Frame ย่อยนะคะ ว่ามันจะติดอยู่ในแนวไหนได้นะคะ แต่โดยมุมมองใหญ่ที่ เอส สี่ ถ้าเห็นตัวนี้กดก็มองว่ามันอาจจะลงได้ แต่ต้องเช็คว่าจะลงไปได้ถึงไหนประมาณนี้ค่ะ ที่ Time Frame เอช หนึ่ง นะคะ ราคาเริ่มสร้างกรอบแคบเข้ามาแล้วนะคะ ระหว่าง Resistance ย่อยที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่จุดสี่เก้า กับ Support ที่ หนึ่งเก้าศูนย์แปดจุดหนึ่งสี่ นะคะ แล้วก็พยายามที่จะลงมา test Support นี้หลายรอบแล้วอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าทุกคนสังเกตจะเห็นว่าเริ่มมีตัวสัญญาณกดดัน Blue Dot ข้างล่างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ราคา เริ่มมีอาการเหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะดันกลับขึ้นไป หรือว่าถ้าลงได้ก็อาจจะชะลอตัวในการลงนะคะ ดูเทรนด์นะ ที เอช หนึ่ง ยังเป็นขาขึ้นอยู่ ถ้าดูสัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ คือแรงขายที่เริ่มก่อตัวมาก่อนหน้านี้เริ่มพักตัวนะคะ แล้วก็แรงซื้อนั่นก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นมันสาม time frame แล้วที่บ่งบอกว่าในช่วงนี้ตลาดจะยัง sideway อยู่ เพราะฉะนั้นอาการ sideway อาจจะเกิดขึ้นได้ระหว่าง support ที่ หนึ่งเก้าศูนย์แปดจุดหนึ่งสี่ กับ Resistance ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งแปดจุดเจ็ดเจ็ด นะ ซึ่งกรอบนี้กว้างไหม วิ่งพรวดเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย พันกว่าจุดเนี่ยประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ามุมมองภาพใหญ่เป็นยังไง อ่า ที เอช หนึ่ง มัน over แล้วนะคะ แต่ว่ามันยังลงไม่ไหวเพราะแรงขายมันไม่เข้า แล้วก็แรงซื้อก็ไม่มี มันก็เป็นอาการ sideway อย่างที่เห็นนี่แหละ ไปเช็คย่อยกว่านี้ เอ็ม สามสิบ เอ็ม สามสิบ นั้นมีการย้อนตัวลงมาของราคา แล้วก็ยังไม่ได้ oversold นะ เป็นลักษณะเหมือนเมื่อวานเลยนะ คือแบบข้างล่างอ่ะพยายามจะลงแต่ยังลงไม่สุด แล้วก็ดันราคาขึ้นไปใหม่นะคะ ที่ เอ็ม สิบห้า เหมือนกันยังลงไม่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองใหญ่มองว่าไง มองว่า sideway จ้ะ <laughs> อยู่ระหว่างกรอบที่ หนึ่งเก้าศูนย์แปด กับ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด นะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเห็นสัญญาณกดดันตัวนี้จริงๆก็มองว่าถ้าหลุด support ที่ หนึ่งเก้าศูนย์แปด มีโอกาสปรับตัวลงมาต่ำกว่านั้นได้อยู่นั่นเองนะคะ ก็คือโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงมาต่ำได้นะคะ เลเวลแรกมองไว้ก่อนที่ หนึ่งแปดเก้าสี่ นะ เลเวลถัดมาที่ หนึ่งแปดแปดหกจุดเก้าหก นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะให้ระวังให้ดีตามดูแรงคือซื้อแรงขายที่ เอส สี่ นะคะ ว่าตอนนี้คือแบบมันมีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งสองทางคือทั้งซื้อทั้งขายนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันแบบว่าไม่มาทั้งคู่เลย ถ้าเกิดแรงซื้อเข้าก่อนเนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาจะยืนเหนือ ยืนแท่งเหนือ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ได้เหมือนกัน ถ้าทะลุ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด แล้วราคาไปต่อไหวนะ เลเวลถัดไปของราคาที่ราคาอาจจะปรับตัวขึ้นได้คือเลเวลนี้นะคะ แถวแถวหนึ่งเก้าสี่เก้านะคะ ไกลกว่าเดิมเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตลาดนะคะ ค่อนข้างที่จะผันผวน แล้วก็ราคาทองคำนั้นค่อนข้างจะผันผวนแรงนะคะ เพราะว่ามีปัจจัยกระทบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ตลาดกำลังสับสนอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราวิเคราะห์ถึงแม้ทางเทคนิคจะมาอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้ามันสวนทางกับปัจจัยพื้นฐานหรือปัจจัยทาง Fundamental แสดงว่าจังหวะนั้นเรายังไม่ควรที่จะพิจารณาเข้าเทรดนะคะ ถึงมันจะวิ่งไปแรงหรือไปเร็ว แต่หาจังหวะเข้าไม่ถูกเนี่ย มันก็ทำให้เราเสียหายได้นะคะ สัปดาห์นี้ต้องบอกก่อนไว้เลยว่าราคาทองคำแล้วก็ราคาของหลายๆคู่สกุลเงินหลักเลยนั้นค่อนข้างที่จะผันผวนนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนระมัดระวังในการเทรดด้วยนะคะ เดี๋ยวบอกแนวรับแนวต้านสำคัญนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นี่ต้องบอกได้เลยว่าถึงแม้ สัญญาณทางเทคนิคจะบอกอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราไม่ระวังข่าวหรือว่า ติดตามสถานการณ์ไม่ดีมันก็พลาดได้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเทรดก็ money management แล้วก็ตั้ง stop loss ด้วย มาดู support สำคัญนะคะ support สำคัญถัดจาก หนึ่งเก้าศูนย์แปด จะลงมาที่เราเล็งไว้ก่อนตอนแรกคือแถว หนึ่งแปดเก้าสี่ นะคะ ถัดมาที่ หนึ่งแปดแปดหก ที่เดิมนะคะ แล้วถ้าต่ำกว่านั้นล่ะ ต่ำกว่านั้นก็เป็นจุดเดิมนะคะที่ หนึ่งแปดหกสองจุดสี่เจ็ด นะคะ แล้วก็ทางฝั่ง resistance เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ระมัดระวังในการเทรดด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ